เนี่ยกินรวบคุมต้นน้ำปลายน้ำไม่ได้ส่งเสริมการแข่งขัน ไม่ว่าจะเข้าไปใน sector ไหนธุรกิจไหนก็ตามคนตัวเล็กๆก็จะเริ่มกังวลพอ CP จะเข้ามาในตลาดตรงนี้คุณธนินท์อยากให้ความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ตอนที่วิกฤตเนี่ยผมจำเป็นต้องขายแล้วถ้าผมซื้อผมจะผูกขาดได้ยังไง จริงๆธุรกิจเนี่ยมันคนละเรื่อง
คุณธนินท์เสียดายไหมครับตอนนั้นอยากขายไหมครับ
มืดแปดด้าน
บางเจ้าเล็กๆคุณธนินท์ก็สู้ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ทุกธุรกิจเราจะชนะนะ
โลตัสยุค 40 ยุคนั้นกับยุคนี้ผมว่าบริบทต่างกันมาก
ครับ โอ้ต่างกันเยอะเลย
พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนคนเดินเข้า
เปลี่ยน
modern trade น้อยลงมาก
ใช่
คนสั่งของออนไลน์เยอะขึ้นมาก
ใช่
นักวิเคราะห์ก็ประเมินกันว่า ถึงแม้ว่าจะได้กลับไปไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามนะครับ การจะทำให้มันเหมือนแต่ก่อนได้กลับมามีรายได้เหมือนแต่ก่อนกลับมาเฟื่องฟูเหมือนแต่ก่อน เป็นโจทย์ที่ยากมากคุณธนินท์คิดว่าตัวเองมีคำตอบเรื่องนี้
ผมจะทำให้มากกว่าเก่าเป็นเท่าตัวคือเราก็ต้องทำตัวเบาเป็นตัวหนักเรายังทำเป็นเลยเราทำไมไม่รู้จักเรียนรู้กับคนที่ทำตัวเบาล่ะเพราะผมชอบเรียนรู้ถึงวันนี้ผมยังเรียนรู้กับเด็กๆเพราะผมไม่ได้มองข้ามเด็กๆผมยกย่องคนรุ่นใหม่นี่เก่งกว่ารุ่นเก่าอันนี้ต้องผู้นำต้องยอมรับตัวนี้ก่อนถ้ารุ่นใหม่เก่งไม่เก่งกว่ารุ่นเก่าโลกมันจะเจริญได้ยังไงผมส่งเสริมผมสนับสนุนของใหม่ใช่ไหมเอาคนใหม่ทำ
โลตัสนี้จะตัวเบาขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อน
คนที่ทำดีอยู่นี่ทำให้ดีขึ้นเพราะยังไงต้องมีคนบริหารการจัดการเราก็ทำให้การบริหารการจัดการเนี่ย ให้มันเยี่ยมกว่าเดิมอีกใช้เทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาใช้เครื่องทุ่นแรงเข้ามา เปลี่ยนแปลงระบบ ให้คนที่ทำของหนักเนี่ยให้มันเบาขึ้นประสิทธิภาพสูงขึ้นรายได้มากขึ้น
ครับ
แล้วของใหม่ที่จะไปออนไลน์จะไปส่องถึงบ้านส่องถึงภัตตาคารเอารุ่นใหม่คนมาซื้อบริการเยี่ยมอยู่แล้วคุณทำให้มันเยี่ยมขึ้นอีก
ครับ
ดีขึ้นอีกเพิ่มประสิทธิภาพให้เขาเขาก็สนุกเพราะเขา เข้าใจธุรกิจนั้นนี้
ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นทำให้เขาทำงานน้อยได้ผลมากอันนี้ไม่เป็นไรก็เอาคนเก่าทำมาหนุนคนใหม่คนใหม่นี่ทำของใหม่อย่าเอาคน
ครับ
เก่าที่เขาทำเก่งแล้วไปทำคนใหม่ก็เท่ากับใหม่อะ
มีค่าเท่ากัน
เข้าใจไหม แย่กว่าอีกแล้วเพราะคนใหม่เนี่ยเขาทุ่มเทมากกว่าเอาคนเก่าที่เขาทำได้ดีอยู่ไปเรียนของใหม่เนี่ยเรียนไปทำไมเอาคนใหม่เลยท่านเราอย่าไปเสียเวลาเขา เอาเวลาที่เขานี่ทำได้ดีอยู่ทำให้ดีขึ้นอีก
แต่ขออนุญาตถามเรื่องนี้ครับเพราะว่าก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับเป็นคณะกรรมการที่ดูเรื่องเนี่ยครับผูกขาดการค้าอะไรก็มีคนตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเพราะว่าก็ทั้ง3เจ้าที่เข้าประมูลเนี่ยก็เป็นรายใหญ่หมดแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีรายใหญ่ที่สุด อยู่เจ้าเดียวอย่างที่ทุกคนกังวลแล้วก็อย่างของ CP เองก็ตั้งแต่ต้นน้ำมีลูกชายคนโตอย่างแมคโครนะครับมีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ถ้าได้ Tesco Lotus กลับคืนมาอีกคนก็ วิตกกังวลเรื่องนี้ครับคุณ
เอาละผูกขาดละ
ครับ
เอาละผมจะอธิบายให้ฟัง คือแมคโครเนี่ยค้าส่งขายให้ร้านโชห่วยขายให้ภัตตาคารเทสโก้โลตัสค้าปลีกเซเว่นสะดวกซื้อ
ครับ
3ธุรกิจเนี่ยทั่วโลกเขาไม่เอามาบวกแต่บอกว่าถ้าค้าปลีกมันบวก
อืม
แต่ถ้าจริงๆธุรกิจเนี่ยมันคนละเรื่องแล้วถ้าผมซื้อมาเนี่ยผมจะผูกขาดได้ยังไงเพราะว่าเทสโก้ต้องซื้อจากผมไปแล้วก็มีคู่แข่งอยู่บิ๊กซีกับเทสโก้แข่งกันอยู่
อืม
ถ้าผมไม่ซื้อเขาก็แข่งกันอยู่อย่างนี้ถ้าผมซื้อ เทสโก้มาก็คู่แข่งกันอยู่เดิมแทนที่จะอยู่มือของอังกฤษมาอยู่มือของคนไทยจะเป็นไรไปล่ะครับการแข่งขันเหมือนเดิม ก็ยังมีคู่แข่งอยู่แข่งกันเนี่ย
อืม
แล้ววันนี้ที่แข่งกันอยู่อย่างเงี้ย มีคนเสียเปรียบไหมเราซื้อมาก็แข่งอยู่อะก็ยังบิ๊กซียังอยู่อะ
อืม
เพราะผมไม่ได้ซื้อบิ๊กซีนี่ผมซื้อเฉพาะเทสโก้โลตัสถ้าในใจผมคิดนะแต่ข้างนอกคิดยังไงไม่รู้แต่ผมวิเคราะห์ให้ฟังมันแข่งกันอยู่แล้วล่ะถ้าผมซื้อมาหมดไม่มีใครแข่ง
ครับ อืม
นี่อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ธุรกิจตัวนี้มันก็แข่งกันอยู่
นอกจากเรื่องตัว Tesco Lotus แล้วจริงๆตลอดเวลาที่ผ่านมา CP ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เยอะครับ
ครับ
เรื่องว่าเนี่ยกินรวบคุมต้นน้ำปลายน้ำไม่ได้ส่งเสริมการแข่งขัน ไม่ว่าจะเข้าไปใน sector ไหนธุรกิจไหนก็ตามคนตัวเล็กๆก็จะเริ่มกังวลพอ CP จะเข้ามาในตลาด ตรงนี้คุณธนินท์อยากให้ความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ผมว่านะ ที่เราเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นเซเว่นเราก็แฟรนไชส์ถ้ามีที่ไหนเหมาะสมเขาอยากจะเป็นเราก็แฟรนไชส์ให้ เหมือนกันเราทำธุรกิจอย่างเกษตรเนี่ยเราไม่ได้ไปแย่งอาชีพเกษตรกรอะไรที่เกษตรกรทำได้ดีเราส่งเสริมให้เขา แล้วเรารับซื้อเราให้เทคนิคเขาเราให้ความเชื่อมั่นสัญญาว่ารับซื้อหมดในราคาประกันอย่างนี้เขาก็ไปกู้เงินแบงค์ได้ละ ถ้าเราช่วยเขาหาเงินแบงค์ กู้ด้วยถ้าไม่มีเงินก็ มิทำได้ ใครที่ทำได้ดีเราส่งเสริมให้เขาอะไรที่เขาทำไม่ได้เรา CP เคยทำทำไม CP ต้องไปแย่งไปทำทุกอย่างไม่จำเป็นเราต้องเอาเทคโนโลยีให้เขา
ครับ
การตลาดช่วยเขาช่วยการเงินเขานี่คือนโยบายของ CP มิฉะนั้นเนี่ย CP ไปทำ ที่เมืองจีนเขาพอใจมากว่าเราไม่ใช่มากินรวบ
ครับ
เขาเข้าใจ แต่คนไทยเราอาจจะไม่ได้เข้าใจ
ครับ
นึกว่าเราไปวงไหนเราก็ทำได้ดีที่สุดทำไมมาเรียนรู้มาลงลึกสิว่าทำไม
อืม
CP ก็มาจากเล็กมีคนไหนเกิดมาก็เป็นผู้ใหญ่ล่ะตั้งต้นใหม่เนี่ยมันก็ตั้งต้นด้วยจากเล็กแล้วก็ขยายใหญ่ทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมด แล้วทำไมเราไม่เรียนรู้ว่าทำไมเขาถึงจะทำได้ใหญ่อย่างนี้
ครับ
แล้วแต่ละโอกาสแต่ละเวลามันไม่เหมือนกัน
ทุกๆพื้นที่ที่คุณธนินท์เข้าไปก็จะมีผู้ประกอบการตัวเล็กๆครับรายย่อยที่เขาเป็นกังวลว่าเขาจะ
ครับ คือเราไม่เคยไปทำอะไรที่ ไปแข่งอะไรย่อยนะเช่นส่งเสริมเลี้ยงไก่นี่รายย่อยไม่มีนะเพราะรายย่อยมันอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ50 กว่าปีแล้วล่ะเราไปขายของให้ร้านโชห่วยด้วยทำไมเราจะไปทำให้เขา เลิกทำไมแล้วคนบอกว่าโอ้เซเว่นไปแย่งลูกค้ากับหับแร่รู้ไหมว่าที่นอกจากรัฐบาลห้ามนะ หน้าร้านเซเว่น หับแร่หับเลิกเต็มไปหมดเลยนะ มันอยู่ด้วยกันได้ เพราะลูกค้าความต้องการไม่เหมือนกันใครถนัดอันไหนทำอันนั้น
คุณธนินท์อยากให้ คำแนะนำอะไรกับผู้ประกอบการรายเล็ก อย่างโชห่วยหรืออย่างร้านยาบ้างครับ
พวกที่ทำอยู่เนี่ย ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดูสิว่าเราทำยังไงทำไมเขาขายดีทำไมเราขายไม่ดีทำไมเราไม่ทำให้เล็กกลายเป็นใหญ่เล็กเป็นกลางอย่าไปนึกว่าเราเล็กอยู่เรื่อยเพราะถ้าธุรกิจไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะใหญ่ก็ล้มละลายอย่าว่าเล็กเลยนะ แล้วยิ่งใหญ่ยิ่งล้มละลายง่ายถ้าไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเบอร์หนึ่งของโลกนี่ล้มไปโทรศัพท์โนเกียล้มไปเลยเบอร์หนึ่งฟิล์มกอดักเบอร์หนึ่งในโลกล้มไปเลยเล็กก็ตามใหญ่ก็ตามต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงต้องเรียนรู้ พัฒนาตัวเองถ้า CP ไม่ทำอย่างนี้ CP ใหญ่ๆได้ยังไงครับถ้าได้ทำของเก่าๆเนี่ยผมว่าล้มละลายไปด้วยนะใช่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยท่านเราต้องเปลี่ยนแปลงตามเหตุการณ์ขนาดผมยังต้องมีวิกฤตทุกวันดีใจก็เพียงวันเดียวอะเราใหญ่อย่างนี้ถ้าเรายังเหลิงอยู่ว่าโอ้เราสบายเราไม่มีวิกฤตทำแบบเดิมๆไปวันหนึ่งยิ่งใหญ่ยิ่งล้มง่ายแล้วเปลี่ยนไม่ทันละตอนนั้นเล็กยังเปลี่ยนทันยิ่งใหญ่ยิ่งไม่ทำล่วงหน้าไม่เตรียมพร้อมเนี่ยยิ่งล้มละลายง่ายฉะนั้นเราอย่านึกว่าเราเล็กแล้วก็ถูกใหญ่กินไปเราทำไม่พัฒนาตัวเราเองให้ใหญ่สู้เราไม่ได้แล้วเราก็จากเล็กไปใหญ่เหมือนกัน
คุณธนินท์คิดว่าบางเจ้าเล็กๆคุณธนินท์ก็สู้ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้เราจะไปสู้อะไรทั้งธุรกิจไม่ได้ทุกธุรกิจเราจะชนะนะแต่ทนมองนึกว่าผมนี่เก่งผมต้องเลือกก่อนธุรกิจตัวนี้ผมมีโอกาสชนะไหมถ้ามีผมถึงจะไปไม่ใช่เราจะชนะทุกเรื่องนะต้องรู้จักเลือกเลือกเสร็จแล้วต้องรู้จักปฏิบัติรู้จักไปพัฒนามันแล้วของใหม่ๆนี่ถ้าทำไม่ดีนะเสียเงินหนักกว่าอีกด้วยนะอย่าไปนึกว่ายักษ์ใหญ่ไม่ล้มนะล้มเหมือนกัน
คนตัวใหญ่ก็จะได้เปรียบในแง่ของ connection อันนี้คุณธนินท์อยาก
ผมอยากจะฝากนะคือธุรกิจใหญ่ก็มีข้อเสียเปรียบนะปัญหาก็เยอะกว่าตัวเล็กนะอย่าไปนึกว่าผมยิ่งใหญ่ยิ่งสบายนะยิ่งใหญ่เจอปัญหายิ่งหนักเจอเงื่อนไขยิ่งมากถ้าบริษัทใหญ่นะเงื่อนไขไปถึงระดับประเทศแล้วล่ะหรือระดับระหว่างประเทศแล้วเห็นไหมหัวเว่ยเนี่ยใหญ่ใช่ไหม โอ้อเมริกาใหญ่เกินไปอเมริกาจัดการแล้วนี่ก็วิกฤตเหมือนกันนะอย่าไปนึกว่าใหญ่แล้วสบายนะนี่เป็นเรื่องจริงทุกคนต้องเตรียมพร้อมนะเล็กก็มีลำบากของเล็กแต่ง่ายกว่าแก้ไขง่ายกว่ากลางก็ง่ายกว่าใหญ่แต่ยากกว่าเล็กแล้วนะ ใหญ่ยิ่งแก้ไขยากเจอกฎหมายผูกขาดแล้วไปเจอรัฐบาลนี่ห้ามแต่หลักเดียวกันทุกคนมีปัญหา แล้วเราจะต้องแก้ปัญหามัน ทุกคนมีเจอวิกฤตเราอย่าพอใจเราต้องแก้ปัญหาทุกวันแล้วต้องยอมรับปัญหา ตอนที่วิกฤตเนี่ยผมจำเป็นต้องขาย
ตอน 70ใช่ไหมครับ
แล้ว ตอนที่ต้มยำกุ้งแล้วคนซื้อนี่ต้องซื้อของดีเขาชอบเราสบายเลยว่าของที่ดีที่สุดเขาถึงจะซื้อแล้วเราจำเป็นจำยอมต้องขายเพื่อรักษาเครือเจริญโภคภัณฑ์ไว้ไม่ให้ล้มละลายพอวิกฤตตัวนี้มาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างเดียวนะผมนี่เจอปัญหาเมืองจีนด้วยก็สะเทือนไปถึงเมืองจีนสะเทือนไปถึงฮ่องกงเงินเราเนี่ยที่กู้จากแบงก์เนี่ยต้องคืนแล้วเป็นบริษัทแม่เนี่ยแม้ว่าสัญญาอีก5ปีคืนเพราะประเทศไทยเรา
ครับ
ล้มละลายแบงก์มีสิทธิ์ให้คืนทันทีถ้าเราคืนไม่ได้เขา ล้มละลายแล้วก็ตัดสิทธิ์ ทรัพย์สมบัติเราไปแบ่งตอนนั้นเราต้องรักษา บริษัทแม่เจริญโภคภัณฑ์ไว้จำเป็นต้องคืนหนี้ให้หมดเพื่อถึงจะไม่ถูกฟ้องล้มละลายส่วนบริษัทลูกคุยกันได้ว่าเราให้เราผ่อนหน่อยเพราะว่าคุณอยู่บัตรจาก25 บาทเป็น55 บาท
ครับ
เพราะมาเงินคุณมาคืนคุณได้ทันทีถ้าคุณจะเอากลับ เอาอย่างนี้ให้ยื่นเวลาแล้วเราคืนได้แน่มันไม่ได้ปัญหาอยู่ที่ธุรกิจนี้ไม่ดี
อืมอืม
ปัญหาอยู่ที่อยู่เนี่ยรัฐบาลบริหารการเงินล้มละลายนะ
ธุรกิจมันยังมีพื้นฐานที่ดีอยู่
ธุรกิจที่เราทำอยู่ดีทั้งนั้น
อืม
อาหารเนี่ยมันคู่กับชีวิตของใช้อาหารที่เราทำโลตัสเนี่ยมันต้องใช้โทรศัพท์ก็ต้องใช้มันเป็นสื่อสารอาหารสมองแล้วเราต้องมีโทรศัพท์ด้วยมีเคเบิลทีวีด้วยโทรศัพท์ยังกำลังดีมาก
อืม
เรามีเคเบิลทั่วโลกหุ้นจาก130 บาทลงมา80 บาท ก็ยัง มหาศาลต้นทุนเราเพียง10 บาทไปถึง80 บาทก็ไม่ได้ เลิกขาย
โทรศัพท์ก็เลยเก็บไว้
โทรศัพท์ไปขายเอา อันแรกเลยโลตัส
ทำไมเลือกโลตัสก่อนครับ
เพราะอังกฤษต้องการมากแล้วคนที่จะซื้อยังบอกผมเองนะ
ครับ
บอกว่าคุณเนี่ยบริหารได้ดีที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเอาปรอาจารย์ของโลกอะ
วอลมาร์ทมา
วอลมาร์ทแอลเจนเซนคนที่รู้จริงทำจริง
ครับ
มาช่วยเราวางระบบธุรกิจอะไรก็ตามถ้าจะทำใหญ่นะฐานล่างนี่ต้องดีระบบทีแรกต้องทำให้ดีก่อนเขาพูดกับผมตรงๆบอกว่าราคาเท่าไหร่เขาซื้อเลยนะเขาไม่ได้
อื
ต่อรองอะไร
ม
ราคาเพราะอะไรรู้ไหมเขาถือว่าเขาถูกมากเพราะปอนด์เขาดีแข็ง
อืม
บาทเราดีอ่อน
ครับคุณธนินท์เสียดายไหมครับตอนนั้นอยากขายไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วคิดว่าต้องเอาตัวรอดก่อน
ต้องขายต้องเอาตัวรอดก่อนเหมือนกับเรือใหญ่เราเนี่ยเจอพายุเราขนสินค้าต่ำเต็ม ลำเพื่อให้เจอพายุเนี่ยไม่ล่มรักษาตัวฐานตรงตัวแม่เอาไว้ ธุรกิจหลักจริงๆของเราคือเกษตรไปถึงอาหารตัวนี้คือเป็นตัวเสริมเข้ามาถ้ามีราคาคนชอบก็ขายยังไม่พอชำระหนี้ขายแมคโครไป
สองตัวนี้ถือว่าพอขายปุ๊บก็ช่วยทำให้เราพ้นวิกฤตได้
ก็พ้นวิกฤต
ครับ
แล้วยังมาเจอมรสุมอีกตอบอีกไม่นานนะโทรศัพท์นี่เหลือ2
ครับ
บาทจาก 80 บาทเหลือ2
อืม
บาทเพราะอะไรเคเบิลทั่วโลกเนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมในชีวิตผมก็เจอว่าเทคโนโลยีใหม่ที่เราไม่เคยคิดเลยนะว่าเราทำตรงเนี้ยดีที่สุดแล้วหุ้นก็ดีที่สุดร่วมกับเราเป็นผู้ถือหุ้นเบอร์2เบอร์1คือโทรศัพท์ระดับโลกเบอร์1ของอเมริกาไนเน็กแล้วมีคนใช้อะไรเต็มในโลกนี้มีสายเคเบิลแต่สายเดียวเท่านั้นที่ครบตั้งเอเชียไปถึงอเมริกายุโรปอเมริกา
ครับ ครับ
นึกว่าตัวนี้ไฮเทคด้วยตัวนี้น่าจะเก็บเอาไว้
อืม
แต่รู้ไหมว่าทำไมล้มรู้ไหมเพราะว่าเทคโนโลยีเกิดขึ้น
อืม
ถ้าเกิดช้าหน่อยนะโอ้โหทูนี่จะยอดเยี่ยมกว่านี้เกิดเร็วไป
อืม
เทคโนโลยีเกิดมีความเร็วสูงขึ้น3 เท่าทีเดียวนี่ของมันเหลือล้น
ครับ
ยังไม่พอนะเพราะเราลงไปแล้วไม่เป็นไรขายแค่นี้เราก็กำไรแล้วอยู่ได้แล้วทุก3 ปีเพิ่ม3 เท่า
<chuckles> ความเร็วเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
พอเพิ่ม3 เท่าเอาเท่ามีของ
ๆใหม่ตลอดอืม
เหลือมากขึ้น3 เท่าเลยไม่มีค่าเลยทำให้หุ้นทูเนี่ยจาก80 บาท
ครับ
เหลือ2 บาท
คุณธนินคิดว่าความนั้นครั้งนั้นที่ตัดสินใจเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ที่ผิด ที่สุด
ตั้งแต่คุณธนินทำธุรกิจมาเลยครับ
ตั้งแต่ผมนี่แต่ตอนนั้นผมคิดว่าถูกไง
อืมอืม
ก็ถูกที่สุดแล้วว่าตรงนี้ไม่รักษาตรงที่ไฮเทคธุรกิจไฮเทคนะอาหารสมองเพราะเราทำอาหารมันอาหารปากท้องแล้วความรู้ดูหนังฟังเพลงข่าวสารอะไรนี่คือผมเรียกว่าอาหารสมองกินไม่อิ่ม
พอมองย้อนกลับไปคิดว่าบทเรียนที่คุณธนินได้จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น คืออะไรบ้างครับ
เอาล่ะ ทุกวันมีวิกฤตวิกฤตจะมาเมื่อไหร่เราไม่รู้คนบอกว่าผมนี่ safety ที่สุดแล้วผมคิดรอบคอบที่สุดแล้วไม่มีความเสี่ยงแล้วยังใครคิดถึงครับว่าเรื่องโลกของจีนลามมาถึงไทยเรื่องท่องเที่ยวลามไปทั่วโลกแล้วใครคิดถึงว่าทำกับจีนในเรื่องสงครามการค้า
ครับ สงครามการค้า ครับ
นี่ใครคิดถึงนะไม่มีใครคิดถึง
ครับ
นี่คือเสี่ยงท่านผมจะเตือนนะผมทำอยู่เนี่ยธุรกิจอะไรก็ตามต้องคิดว่าเราลงทุนไปตรงนี้แล้วละศูนย์ล่ะ
อืม
ถ้ามันเสี่ยงแล้วมันหมดตัวเลยบริษัทแม่ล้มละลายไหมถ้าล้มละลายไม่ทำ
อืมทุกการลงทุนจะต้องประเมินความเสี่ยงที่สุด
ที่สุดบอกว่าถ้าตรงนี้หมดตัวไปเลยแล้วเรามีโอกาสกำไรคืนมาไหมถ้าหมดตัวไปถ้า
ครับ
มีเราก็ลองทุกครั้งผมจะลงอะไรเนี่ยได้70เสีย30ดีกว่าเราไปเล่นการพนันคนละครึ่ง
อืม
เผลอๆเจ้ามือ60เรา40ท่านผมไม่เคยชอบเล่นการพนันแต่ย้อนหลังมาคิดเนี่ย เราต้องทบทวนที่วิกฤตมาอย่างเงี้ยตอนนั้นเสียดายเราตัดสินใจผิดเราไม่ได้ขายถูแค่ส่วนหนึ่งก็พอยังไม่ต้องน้อยลงเท่านั้นยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็พอแล้วนี่ก็บทเรียนอีกตัวนึง อะไรที่เกิดขึ้นได้ท่านเราต้องคิดว่าทุกวันมีวิกฤตอย่างพระบอกว่าเราตายทุกคืน เพราะเราหลับไปก็เหมือนตายแล้วถ้าพวกนี้ไม่ฟื้นก็ตายไปถ้าเราต้องวันนี้ผมมองว่าเราทำธุรกิจเนี่ยก็ไปเรียนรู้จากปีเตอร์หมาประธานของพิงไอผมบอกว่าผมดีใจวันหนึ่งทำสำเร็จดีใจวันหนึ่ง เขาบอกว่าเขาตัวเขาเองกับพนักงานของเขาทั้งหมด1,800,000 คนเนี่ยต้องมีวิกฤตทุกวันคุณต้องเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตนี่ผมว่าประทับใจมาก
วิกฤตมีทุกวันนะครับ
มีทุกวัน
แต่ถ้าย้อนกลับเวลากลับไปได้คุณธนินท์จะตัดสินใจใหม่ไหมครับหรือจะทำแบบเดิมครับ
แน่นอนถ้าเราย้อนกลับไปได้เราก็ต้องขายถูกแล้วยังมีเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
ขายไปส่วนเดียวเท่านั้น ดีกว่าเราขายหมดไปเลยธุรกิจสำคัญทั้ง3อัน แต่เราคิดไม่ถึงเหมือนกัน
ขนาดคุณธนินท์ก็ยังผิดพลาดได้เหมือนกัน
ทุกคนมีโอกาสผิดพลาด
ครับ
ผมถึงจะบอกพวกน้องๆและพวกคุณไม่ต้องกลัวผิดทำไปเลยผิดแต่กลัวที่สุดคือผิดแล้วไม่รู้ ไอ้อย่างนี้ผมอภัยไม่ได้ถ้าคุณผิดแล้วเสียค่าเล่าเรียนแล้วคุณรู้คุณเอาคืนมาได้แน่นอนอาจจะคุณร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าถ้าคุณไม่ยอมผิดไม่ยอมว่ามีโอกาสทำผิดก็ไม่ต้องทำสิไม่ต้องทำแล้วเราได้อะไรล่ะ เข้าใจไหม
ครับ
ไม่กลัวผิดกลัวอย่างเดียวผิดแล้วไม่รู้ กลัวอย่างเดียวทำผิดแล้วล้มละลาย
ครับ
ถ้าทำผิดแล้วไม่ล้มละลายทำไปเถอะ
ครับ
ของใหม่ใครจะบอกว่าผมทำนี่ดีที่สุดแล้วผมบอกว่าความรักเนี่ยรักพ่อแม่บอกว่าผมรักพ่อแม่ มากที่สุดพูดได้ รักภรรยาได้มากที่สุดนี่พูดได้ รักลูกได้ดีที่สุดมากที่สุดได้แต่ธุรกิจต้องไม่มีคำว่าที่สุดเพราะที่สุดก็ไม่ต้องทำอีกสิ
จริงครับ
ก็มันถึงภายดานแล้วมันอิ่มแล้วเต็มขวดแล้วจะไปเติมอะไรลงไปทำธุรกิจ ต้อง มีคำนี้เท่านั้นว่าผมจะทำให้ดีกว่า
ดีกว่าเมื่อวาน
ดีกว่าเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดไม่มีวันว่าผมทำให้ดีที่สุดแล้วอะไม่มีธุรกิจคำนี้ใช้ไม่ได้
ครับคุณธนินท์ผ่านช่วงวิกฤตแต่ละครั้งมาได้ยังไงครับแต่ละครั้งเนี่ยคิดกับตัวเองยังไงครับ
เอาละ ต้องคิดอย่างนี้ เราเพราะเราเตรียมใจว่าเราดีใจวันหนึ่งมันต้องมีวิกฤตมาทุกวันฉะนั้นพอวิกฤตมาแล้วเนี่ยวิกฤตตามด้วยโอกาสคุณอย่าคิดลบอย่างเดียวตอนที่คุณดีที่สุดรุ่งเรืองที่สุดเจริญที่สุดคุณต้องคิดว่าวิกฤตจะมาแล้วแล้วถ้าวิกฤตมาคุณทำยังไงต้องคิดก่อนตอนที่มันมืดที่สุดแล้ววิกฤตมาแล้วล่ะคุณมัวแต่กุ้มใจ นอนไม่หลับโอ้โหเสียใจ เสียดาย ไม่มีประโยชน์แล้วมันมาแล้วล่ะคุณต้องทำให้สมองให้มันแจ่มใส แล้วเราจะต่อสู้วิกฤตยังไงต้องใช้ปัญญา
ครับ
ใช้สมอง ในชีวิตผมเลยนะ ผมมี ช่วงหนึ่งเนี่ยนอนไม่หลับคุณแม่เสียชีวิต ผมเสียใจมากที่สุด เพราะเรายังไม่ได้ตอบแทน บุญคุณของคุณแม่ นั่นแหละผมกินยานอนหลับอะไรที่เราไม่ได้เตรียมใจอันนี้จะทำให้เราเสียใจนะ
อย่างปัญหาของ CP ทุกวันนี้ที่คิดว่าใหญ่ที่สุดเป็นความท้าทายใหญ่ที่สุด
ก็เปลี่ยนแปลง นี่ท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงองค์กรยิ่งใหญ่นะ ยิ่งเปลี่ยนแปลงยากต้องมีวิธี ต้องเข้าใจนี่คือทีเด็ดของ CP แหละ แล้ว CP ไม่ใช่เพิ่งมารู้นะว่าต้องเปลี่ยนแปลงนะ แต่เมื่อเราหกข้อค่านิยมเนี่ย หนึ่งทำอะไรต้องเป็นประโยชน์ต่อประเทศประโยชน์ต่อประชาชนถึงจะเป็นประโยชน์ต่อบริษัท สองต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆสามเลยเร็วแล้วต้องมีคุณภาพ ไม่ใช่ผมเร็วแล้วไม่มีคุณภาพ แล้วต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงสี่ห้าต้องทำเรื่องยากเป็นเรื่องง่าย ใช่ไหมเราบอกกับคนของเราแล้วต้องเปลี่ยนแปลงต้องเร็วต้องมีคุณภาพแล้วหกถึงจะต้องเป็นคนมีคุณธรรม เป็นคนดี ไม่ได้เก่งแล้วคนชั่วไม่ได้ ต้องคนดีคนเก่ง ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง ยิ่งใหญ่ยิ่งต้องเปลี่ยนแปลงแล้วต้องเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วโอ้นี่ขัดกันละเล็กเปลี่ยนแปลงเร็วได้ ใหญ่จะเร็วยังไงก็ต้องมีวิธี ผมก็กำลังเอาศูนย์ฝึกผู้นำนี่แหละเปลี่ยนแปลงให้มันเร็วขึ้น
คิดว่ามาถูกทางไหมครับศูนย์ผู้นำ
แน่นอนนะ เพราะเราทำมาก่อนตั้ง5 ปี 6 ปีก่อน
ครับ
ไม่ใช่มาคิดที่จะทำแล้วก็ทำนะเรียนรู้ก่อน
อืม
ทำไมผมเรียกเป็นเถ้าแก่คนยัง ไม่เข้าใจทำไมผมเรียกว่าสปอนเซอร์
อืม
ไม่เป็นผู้นำทำไมผมพูดแล้วพูดอีกชี้แนะห้ามชี้นำถ้าเราชี้นำก็เอาของเก่าไปนำให้คนใหม่สิให้คนใหม่มีอิสระ
อืม
มีอำนาจตัดสินใจเองแต่รายงานสั้นๆเราติดตามก็พอทูก็กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเหมือนกัน แล้วก็คุณภาพวันนี้ก็ดีขึ้น คราวก่อนเราสู้ไม่ได้เพราะว่าคุณภาพไม่ดีใช่เราลงทุนหนักก็จริงแต่เทคโนโลยีเราทันแล้วเรามีบางอย่างที่คนอื่นยังทำไม่ได้ ผมก็เชื่อมั่นว่าทูจะต้องดีขึ้นอีกเยอะระบบเก่าก็ไม่ได้ละใช้ไม่ได้ละ
ครับ ในสนาม telecom นี่ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่ายเปลี่ยนเร็วด้วยตัวมันเองก็เปลี่ยนเร็วด้วยเวลาเปลี่ยนแปลงเราต้องให้เร็วกว่า
ครับ มีสิ่งหนึ่งที่คุณธนินท์ทำสิ่งใหม่ นะครับแล้วก็สังคมเนี่ยจับตามากก็คือเรื่องของรถไฟฟ้าความเร็วสูง ว่าเฮ้ย CP ไม่เคยทำในอุตสาหกรรมนี้มาก่อนเข้ามาทำอย่างนี้คุณธนินท์คิดว่า มันยากไหมครับสิ่งนี้
ถ้าเข้าใจยิ่งทำไฮเทคยิ่งทำของใหม่ที่เขาสำเร็จแล้วไม่ใช่เรามาเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะ อย่างชินคันเซ็น250 กิโล ทำสำเร็จหลายสิบปีแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็ไม่ได้ทำ250 กิโลเหมือนเขานะเพียงแต่เราเอาของที่เขาประยุกต์มาถึงวันนี้กับหลายสิบปีก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ของเทคโนโลยีหลายสิบปีก่อนเราใช้เทคโนโลยีของวันนี้ มาให้กับ รถไฟความเร็วสูง เราใช้ความรู้ของจีนที่เขาไปถึง400 กิโลแล้ววิ่ง360 กิโลแล้วเอาความรู้เขามาใช้วันนี้เราก็เอาเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ที่ดีที่สุดมาของจีนดีที่สุดมาของยุโรปดีที่สุดมา แล้วจะพลาดได้ยังไง คือเรายอมรับของใหม่ๆเขาทำสำเร็จแล้วแล้วเอามาใช้ยังไงเท่านั้นเราไม่ได้เริ่มใหม่นะเพียงแต่ธุรกิจตัวนี้เป็นของใหม่ในประเทศไทย
สังคมก็จับตาในเรื่องของการประมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินอุตภเปาด้วยรถไฟความเร็วสูงด้วย ว่าเอ๊ะเจ้าใหญ่ๆเข้ามาจับมือกันแล้วก็ประมูลกันตรงนี้มีความเป็นห่วงเรื่องนี้เกิดขึ้นคุณธนินท์มีคำตอบในเรื่องนี้ไหมครับ
มันดูสิมันสู้กัน ดูสิอย่างอู่ตะเภานี่ราคาผิดกันเหมือนกันรถไฟความเร็วสูงนี่ก็ราคาเรานี่ถูกที่สุด ก็อยู่ที่ความสามารถแล้วล่ะแต่ผมเชื่อมั่นว่า รถไฟความเร็วสูงเนี่ย เราสำเร็จแน่นอน เพราะเราใช้เทคโนโลยีของ3แห่งนี่ความสามารถผมเป็นอย่างนี้ผมชอบเอาของดีที่สุด มาให้คนไทยใช้ นะแล้วก็เข้าสเปคเข้าเวลาออกกัดเวลามันก็ถึง นะแล้วต่อไปเมืองไทยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจโลกนะไม่ใช่เอเชียนะ เราเคยคุยกันใหม่วันหน้า